โอ้ยเปิดเพลงก็ยังเปิดผิด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ FC กับเจ๊ตังด้วยนะคะค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะ เจ๊ตังอยู่ที่ร้านขายของของป้ารำนะคะ เป็นบ้านป้ารำนะคะท่านผู้ชม อยู่ที่บ้านมหาชัยตำบลมหาชัยนะคะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สายบุญนะคะที่ได้ร่วมทำบุญกับน้องแมวมานะคะ ก็มีคุณแดงนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมาคุณแดง แล้วก็คุณชมพูนุชนะคะ คุณวิไลนะคะ แล้วก็คุณเสงนะคะ ชมพูนะคะ แล้วก็คุณสายบุญนะคะ สายบุญมาจากร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชมก็ได้ร่วมทำบุญมานะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะคะ ที่โชคดีในงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็ที่ทุกคนรอคอยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวตอนนี้ป้ารำกำลังเตรียมของอยู่นะคะ แล้วก็จัดสถานที่นะคะ ขอโชคให้กับ FC นะคะเมื่อวานนี้ผู้ใดว่าอยากปิ้งไก่เนาะใส่กรอกเป็นตะแสบประสันช่วงรอบปลาล่ำนะคะก็เลยทายให้เบิ่งพี่น้อง ขายของดีมากเหลือแค่นี้แหละ FC ใครจะเหมาก็มาเหมาเด้อพี่น้องค่ะ FC ใครจะเหมาก็มาเหมา โอ้กะหล่ำคืองามแท้เฮ้ย
โลละ30อย่าง
โอ้มันก็ไม่แพงเนาะ30 บาท ถ้าเราไปปลูกเองนี่มันไม่ได้นะอ่ะสายบุญคันผู้ใดอันโชคหวานเด้อพี่น้อง
ไก่งอก
อยากอุดหนุนปลาล่ำนะคะ สมมติว่าอุดหนุนแล้ว ให้ซื้อของน้ำปลาล่ำเจ๊ตังจะเอาขึ้นไปทำบุญผู้แก็บก็ได้เด้อสายบุญมาทุกทางเลยเนาะนะคะปลาล่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะได้เนาะมานบ่เนาะ
มื้อนี้เอาสามตัวตรงเด้อมื้อนี้
<laughs> พี่น้อง อ๋อมื้อนี้เอาสามบ่ป้า
เอาสามเอาสามมื้อนี้มาและบ่ลูก
เดี๋ยวฟังปลาล่ำเพิ่นจะให้ผู้ใดจด
เดี๋ยวแม่บ่จุด
กำลังตกลงกันว่าจะให้ป้าลำหรือว่าให้ข้าวทิพย์จุดนะคะ
ฮะ ฮะ FC เพิ่นให้ตัวจุดได้ตัวใจแล้วบ่เด้ เดี๋ยวท้าแล้วแล้วบ่เออแล้ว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 เอาท้ากระท้าซะนะ
อ๋อ ว่าจะได้ก็
ท้าท้าท้าแล้วแล้ว
อ๋อถ้า
เราหลีดผมอยู่
อ๋อน้องข้าวทิพย์สิมาจุดอีกคือเก่าบ่ค่ะ
เพราะว่า FC เพิ่นว่าให้น้องเขาทิพย์ด้วยจุด
ค่ะแม่นอยู่เด้เนาะ
เพิ่นโทรมาบอกว่า
เพราะว่าอัน FC เพิ่นกะเห็นน้องข้าวทิพย์จุดเป็นครั้งแรก
เออ
ก็ได้โชคเพิ่นสิขอโชคต่องวดเนาะค่ะ
เพิ่นเลี้ยงแล้วเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้เลี้ยงเรียบร้อยบ่ค่ะ
เลี้ยงแล้ว
เพิ่นกินดีบ่
กินดี
วาด
ทั้งนมทั้งปลาทูหมู่บ้านนี่ทั้งหัวอาหารหน่อย
แสดงว่าคันเพิ่นกินดีนี่เพิ่นสิให้โชคต่องวดเด้เจ๊ตังว่าเนาะค่ะ
เออ โอ้สาธุออกให้เพิ่นอีกแน่เถิด
ท่านผู้ชม
แตกเด้อแตกสาม
ค่ะแตกสามเด้อพี่น้อง
จะได้ใส่น้ำกันนะ
ฝั นบอ
ข่อยบอกเอาข่อยก็ยังบอกให้เจ้าฟังนะข่อยฝันว่างูเกี่ยวผู้เมียวก็ยังว่า
แมน ฝันคือสิเอาเป็นตำเล่าว่าคือหยัง
จักแล้วบ่เคยฝันจักเทื่อเกี่ยวกับผู้เมียข่อยออกไปอยู่พุ่นนี่ฮะก็ฝันว่างูเกี่ยวเราอยู่พุ่นอยู่เถียงหลังพุ่นเด้
เอา
หลังบ้านนาพุ่นแต่ว่าอันเลข
ค่ะ
ทะเบียนนั่น เลขจักเลขเด้อข่อยจำบ่ได้
ฝันว่างูเกี่ยวเล่าอยู่ทงหน้า
เออพุ่นแล้วอยู่เถียงพุ่นนะข่อยว่าเจ้าเพิ่นนั้น มีหยังคือให้งูมาเกี่ยวเจ้าอยู่เถียงอยู่หน้าข่อยว่าเจ้าเพิ่นมาเฮ็ดหยัง
แล้วอายุเท่าใดไอ้สุปัน
เล่าหา63
อายุ63
63บัดนี้เถียงข่อยน่ะจักข่อยเอาใบทะเบียนบ้านจักตัวใดบ่
มีบ้านเลขที่นำบ่
มีห่วย
เอ้าเลขที่หยังละบ้านนี่พี่น้อง
เลขที่นี่ จักเก่าเธอได้บ่
ค่ะ
เก่าหรือหกบ่มวย สิเบิ่งอยู่ที่ทะเบียนบ้านอยู่เพราะว่าข่อยได้ทะเบียนนำได้อยู่พุ่น
ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวป้าล่ำไปเบิ่งทะเบียนบ้านจังสิมาถามใหม่เพราะว่ามื้อนี้จำบ่ได้
อืม
ต้องไปเบิ่ง
บ่ได้ข่อยจำบ่ได้ มันอยู่ในใบน้ำว่ะ
ค่ะแต่ว่าตามเล่านี่สิเอาน้องแมวเนาะป้าล่ำเนาะ
แม่น
นะคะแต่ว่าที่แน่ๆงูเกี่ยวนี่อาจจะเป็นเลขหยังป่ะ
ข่อยบ่เคยฝันจักเทื่อว่ะบัดนี้เจ้าหยอกข่อยอยู่บ่แม่นล่ะสิมีผู้สาวบ่สุเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
จักแล้วแหละแต่ละสิมีแหละข่อยว่า
ค่ะ พี่น้อง กระเป๋าอเนกประสงค์มีเบิดทุกอัน <laughs>
ยาดึง
เดี๋ยวรอสักครู่สรุปแล้วก็คือจะให้น้องข้าวทิพย์เนาะป้าลำเนาะ
แม่นแม่นมันรีดผมแล้ว
ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
อยาก มันอยากจุดมันว่า
ป้านมานี่เหลือเท่านี้บ่ป้า
แม่น
โอ้ ก็เหลือบ่หลายพี่น้องเหลือน้อยๆนะคะไม่ละ10 บาท20 บาทนะคะกับบ่แพง อันนี้เศร้ามันบ่อันนี้เศร้านะคะอันนี้ก็เศร้า
แม่น
อันนี้เท่าไหร่นี่
5 บาท
5 บาท อันนี้ก็10 บาทนะคะ20 บาท10 20นะคะ ขนมนมเนยก็มี
เว้ากับกันกับวงจันทร์อยู่เด้เดี๋ยวนี้
ฮะพวกแจนว่าจะได
อันว่าอันงูเกี่ยวนี่ตีบ่ก็นูวงจันทร์ข่อยว่า
หืม งูเกี่ยวตีเป็นตัวใด
เออ
วงจันทร์ตีเป็นตัวใดค่ะ
มัน มีแต่มันหยอกข่อยนั่นแหล้ว
ค่ะ
หยอกข่อยว่าบ่แม่นเราสิมีผู้สาวบ่เพิ่นว่า
<laughs> แล้วแม่เรามีผู้เช้ามาตี
เออ อันนี้ของหมู่10อันนี้
<laughs> ค่ะ
ดินน้ำหมู่10
หาบ้านเลขที่บ่เจอพี่น้องจำก็บ่ได้ว่าสั้น
โอ้ยบ่ได้ไปอยู่จักเทื่อเนาะ
เอาข้าสั้นกะตาเอาตำเล่าเมื่อนี่ล่ะสรุปแล้วก็จะรอน้องเข้าทิพย์นะคะก็ขอบคุณนะคะคุณแดงนะคะแล้วก็คุณแม่ชมพูนุชนะคะคุณวิไลนะคะ แล้วก็คุณเสงนะคะแล้วก็สายบุญจากร้อยเอ็ดนะคะที่ได้ร่วมทำบุญนะคะเลี้ยงน้องแมวกับป้ารำนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมาขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ วันนี้นะคะป้ารำบอกว่าน่าจะแตก3ตัวต้องแตก3ตัวสิเนาะ
แมน
เนาะป้าเนาะ
ต้องเอาแตกสามตัว
ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอน้องข้าวทิพย์ก่อน มาแล้วค่ะน้องข้าวทิพย์มาแล้วสวัสดีค่ะลูกนะน้องข้าวทิพย์มาแล้วสิไปโรงเรียนบ่ลูก นะคะน้องข้าวทิพย์มาแล้วพี่น้องพอดีเพิ่นจะไปโรงเรียนพอดีนะคะ เรียนอยู่ไสก่อน
เรียนอยู่โรงเรียนมหาชัย
มหาชัยพิทยาใช่ไหมคะ นะคะเดี๋ยวน้องข้าวทิพย์ก็จะเป็นคนจุดเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมวันนี้เนาะ สาธุเด้อพี่น้องป้ารำก็เป็น
ให้ลูกหลานสาธุสักก่อนเด้อ
คนจุดให้นะคะ
ควักแต่เด้อผู้น่ะง่ายชมบาทอยู่เอ้า
อ่ะ
ยก จุดอธิษฐาน สามตัวเด้อแตกสามตัว
ขอ3ตัว
สามตัวตรงนะคะ
จ้าลูก ไฟแช็กนะจ้า เดี๋ยวเด้อลูกลืมแม่ลืมเอามาให้ว่าหัน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอไฟแช็กก่อนนะคะท่านผู้ชม อีหลาฝันอยู่บ่ลูก ฝันไหม ไม่ได้ฝัน โอ้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะขอน้องแมวดีใจบ่จุดครั้งแรกเพิ่นให้
ที่ก็ถูก
85ฮะ
ก็ถูกอยู่ 20 บาท
อีหลา โอ้อีหลาก็ถือบ่ลูก
<laughs>
ป้าดข้าวทิพย์ก็ถูกเหมือนกันนะคะ ปกติเคยซื้อว่ะ
ซื้อแต่งวดที่มันออกสามตัวที่บ่ได้ซื้อที่ย้านมันบ่ออกเลยบ่ซื้อ
อ๋อ เสียดายเนาะลูกเนาะนะคะ อีหลาขอจักโตค่ะงวดนี้ ขอ3โตให้2โต
สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้ว่าแต่มันเข้า
อ๋อจ้าจ้าจ้านะคะ เท่าไรก็ได้นะลูกเนาะขอให้เพิ่นเมตตาเฮาเนาะ นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณ FC หลายๆเนาะลูกเนาะที่เพิ่นเฮ็ดบุญมานำเลี้ยงน้องแมวเนาะ เพิ่นกินดีบ่อาหารที่อีหลาเลี้ยงน้องแมวแมวที่อันเฮาเลี้ยง
อ๋อ กินทั้งปลาทูทั้งหัวอาหารของที่นะ
จ้ะ กินดีก็แสดงว่าโชคสิเข้าได้นี่เนาะ จ้ะ น้องทิพย์นะคะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะรอตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็ขอบคุณสายบุญนะคะที่ได้ร่วมทำบุญกับเจ๊ตังมานะคะฝากให้ป้ารำเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ก่อนจะไปโรงเรียนนะคะ วันนี้น้องข้าวทิพย์ก็มาได้จังหวะพอดีนะคะ ก็จะขอเป็นงวดที่2นะคะ งวดแรกเข้า85นะคะ จุดครั้งแรก85อันนี้จะเป็นครั้งที่2นะคะ ที่น้องจะจุดฝาก FC ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับข้าวทิพย์ด้วยนะคะ ไฟแช็กนะคะ ไฟแช็กค่ะ
มาแม่ไฟแสก อธิษฐานแล้วบ่
อธิษฐาน
ทั้งปลาลำแล้วก็ข้าวทิพย์นะคะ
เอาจุดนะเอาเสีย เอา3แตก3โตเด้อลูกเด้อ ให้แตก3นะคะ
งวดที่ผ่านมานะครับ น้องข้าวทิพย์จุดให้นะครับ เป็นตัวเลข851นะครับ581นะครับ581 581เนาะครับเนาะ
851
851 โอ้ยขอโทษเด้อครับเด้อ
851 ไปแล้ว
เขียนว่าผิดแต่ว่านี่หลายรอบ
ที่ละ
ว่าเป็นหยังมื้อนี้ละมันสิได้3ตัว
วันนี้ขอ3ตัวแตกนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอานะครับ ขอให้โชคดีนะครับ เย็นนี้นะครับ ไปตำลาวนะครับ
เอารถกัดเอ้ย ขาหมดนะ ขาหมดเอาดิบบ่
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ น้องข้าวทิพย์นะครับ เป็นคนเลี้ยงแมวนะครับ น้องข้าวทิพย์ก็ถือว่าเป็นคนมีดวงคนมีบุญนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภน้ำกันเด้อครับเด้อขอให้โชคดีวันนี้นะครับ ไปตำลาวด้วยกันนะครับ วันพุธที่ 29 มกราคม 2568 นะครับ ขอจากอาทิตย์หนึ่งได้ยิบว่าน้องอาทิตย์ ให้ลูกกอกเพิ่นเนอะอาทิตย์นี้ให้ได้เต็มๆนะครับเนาะวันจันทร์ก็ได้แล้วนะครับเนาะเอามารอวันพุธและวันศุกร์นะครับ สาธุเอาเด้อครับเด้อขอให้โชคดี อาทิตย์นี้ให้ได้เต็มๆ3วันนะครับ
น้องข้าวทิพย์บอกว่า3ตัวก็ได้2ตัวก็ได้ขอให้เข้าแม่นบ่ลูกนะคะเนี่ยมาพอดีเฮ้ยมา
เมื่อนั้นป้าวงก็ถืออยู่
ป้าวงกระทึกเนาะลูกโอ้ป้าวงคือแน่นอนแต่ว่าวงว่าเอาได้งวดบางหัน <laughs> มาเด้อมาเด้อ
ประวงผ่าไปงวดแรก3ตัว
เลขสอง
เลขอะไรคะ
คิดว่าเลขสอง
เลข2พี่น้อง
เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ว่าลูกกอกแมว น้องข้าวทิพย์นะครับ ตัวแรกจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับเดี๋ยวขอโชคดีนะครับ ขอขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับ ที่ร่วมทำบุญนะครับ ซื้อหัวอาหารให้กับแมวนะครับ FC มาจากประเทศลาวนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ FC ประเทศลาวนะครับคุณแม่สายสมรนะครับเพิ่นก็ร่วมทำบุญมา100 บาทนะครับงวดนี้ก็ขอให้กำเงินหมื่นเงินแสนเด้อคุณแม่สายสมรเมืองลาวนะครับ
สำหรับท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภตัวแรกเลขหยังลูก
คิดว่าเลข2
2หรือ3 2ใช่ไหม
น่าสิ2
แต่ก็อย่าลืมเด็กปูองค์ดำนะครับเด้อเมื่อคืนนี้ครับตัวแรกเหมือนกันกับลูกกอกแมวเลขตรงกันเลยเด้อครับเด้อเป็นเลข2นะครับปูองค์ดำเมื่อคืนให้
2 ได้ตัวไหน
250นะครับ อ่ะมารอรุ่นลูกกอกแมวนะครับเลขจะตรงกันบอนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับลูกกอกแมวนะครับให้
51
851นะครับปูองค์ดำให้850นะครับเลขมันตรงกันนะครับ
อันนี้ก็ตรงกันแล้วตัวแรกนะคะ
ตัวแรกตรงกับปูองค์ดำเลยนะครับเป็นเลข2นะครับกับพิจารณาไว้นะครับเพื่อโชคดีมีโชคลาภวันนี้นะครับไงนะครับยกช่อฟ้านะครับ
ค่ะ ยกช่อฟ้า
ถ้าแตก3ตัวนะครับจะนำน้ำดื่มไปถวายนะครับให้กับทางวัดอีก 1,000 บาทนะครับสาธุเด้อครับเด้อ
ทางวัดบรรพตสันติวันนะคะ ก็มีงานประจำปีนะคะ
ตัวแรกตรงกันเลย
บุญเดือนสี่ไขประตูเล้านะคะ
กับปูองค์ดำ
แล้วก็ยกช่อฟ้านะคะ ฉลองอุโบสถนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามานะคะ ติดตามรับชมนะคะ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
ให้มีโชคนะให้มีโชคเรื่องมือแรง
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมานะคะ
ครับ
ก็ ทำบุญนะคะ กับน้องแมวนะคะให้อาหารน้องแมวเนาะให้ป้าลำนะคะ
ตัวแรกเป็นเลข 2 ครับ
ขอให้โชคดีแตก3ตัว
ครับ
ในวันที่ 29 มกราคม พ.ศ.
เลข 2
2568 ตัวแรกเป็นเลข2นะคะ
ของปูองค์ดำ250เมื่อคืนครับ
เจ้าของเขาจุดเขาเลี้ยงเมื่อวาน
ครับ
มันเลี้ยงวันที่
เลขนะ
คิดว่าเลข0
เลข0บ่ลูก
อยากคือ
ผู้ใดมีหนี้มีสินก็ขอให้ได้ปลดหนี้นะครับเด้อ
คล้ายๆเนาะถ้ามันเป็นลักษณะนี้เนาะ
บ่0กับ 8
คนใดนะครับที่ ยากจนก็ให้หายจนนะครับ
6 บ่เฮ้ย 6
คิดว่า
คนใด
หน่อย
6
ที่ร่ำรวยอยู่แล้วก็ให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
<laughs> ยาน 6อยู่ลูก เนาะ
คิดว่า 6
ครับ
น่าจะใช่เลข6 นะ
ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภลูกกอกแมวและปูองค์ดำนะครับ
แน่ 6 ได้เขาทิศ แม่นบ่
ตัวแรกนะครับ
นะคะ
ตรงกับปูองค์ดำเลยนะครับเป็นเลข2นะครับปูองค์ดำให้250นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับลูกกอกแมวตัวที่2จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ
ลุ้นไปน้ำกันเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะลุ้นไปด้วยกันนะคะ
ระหว่างรอตัวที่สองนะครับ
ขอบคุณสายบุญนะคะที่ได้ร่วมทำบุญมานะคะก็คุณแดงนะคะ
แอดมินบุญพาโชคนะครับก็ขอขอบคุณสายบุญนะครับ
แล้วก็คุณชมพูนุชคุณวิไลวันนะคะแล้วก็คุณเสงนะคะแล้วก็สายบุญจากร้อยเอ็ดนะคะ
สายบุญทุกท่านนะครับ คุณแม่จันโคราชนะครับคุณสำรองคุณสุวรรณชัยภูมิ
ที่ได้ร่วมทำบุญมากับ
คุณแม่ชวีขอนแก่นนะครับคุณสายสมรนะครับสปป.ลาวนะครับ
ป้ารำนะคะ
FC มาจากเมืองลาวนะครับเพิ่งโอนมาทำบุญให้นะครับ
เมืองลาวโอนมาได้เลย
และ ล่าสุดนะครับคุณแม่สำรองอยู่มาจาก
ผู้ใดที่เคยได้ เงินร้อยเงินพันก็ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแสนเด้อพี่น้องให้10บานซาหาบานลือเด้อน้องแมวขอให้เป็น
ขอนแก่นนะครับคุณได้ร่วมทำบุญมานะครับซื้อหัวหาน ให้กับแมวของคุณป้ารำนะครับ ก็ขอขอบคุณสายบุญทุกท่านนะครับ
ต่องวดนะคะงวดที่ 3งวดแรกนะคะ 205 เข้าตรงๆงวดที่ 2ก็ 85 งวดนี้ขอแตก 3 ตัวอีกเด้อ
ก็ขอให้ผลบุญนะครับที่ท่านได้ทำมานะครับก็ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับเด้อ ผู้ใดได้กำเงินหมื่นก็ขอให้ได้กำเงินแสนเงินล้านนะครับเด้อวันนี้นะครับไปตำลาวด้วยกันนะครับ
ลูกกอกแมวนะคะ 26ป่ะลูก ค่ะ26น่าจะเป็น26นะคะ
ตัวที่สองมาแล้วมันบ่
ใช่ค่ะตัวที่2มาแล้ว
โอ้คือชัดเจนแต่เจ๊ตัง
เลข6เนาะค่ะ
เออชัดเจนครับ
น่าจะเป็นเลข6นะคะ
ตัวที่สามเนี่ยว่าเป็นเด็ก เป็นเลข 0โอ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาล่อลุ้นกันนะครับตัวแรกนะครับเขียนให้ชัดเจนมากนะครับเป็นเลข2นะครับตัวที่2เป็นเลข6นะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุเอาด้วยครับเดี๋ยวขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำเราวันนี้นะครับ วันพุธที่29 มกราคม 2568 นะครับสาธุเอาด้วยครับเด้อ ลูกกอกแมวนะครับน้องข้าวทิพย์คุณป้ารำนะครับ ชัดเจนนะครับตัวที่2นะครับเป็นเลข6นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเอานะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
ตัวที่ 2นะคะเป็นเลข 6 นะคะท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3นะครับ ลูกกอกแมว
26 นะคะ
จะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อขอให้ได้นะครับ
2662ตัวที่ 3รอลุ้นว่าจะเป็นตัวไหน
อาทิตย์นี้นะครับจันได้แล้วนะครับเหลือพุธกับศุกร์นะครับ
ถ้าแม่นเป็นเลขหามันก็สิเข้ากับบุญธรรมอยู่ดอก
กะขอให้โชคดีทั้งอาทิตย์นะครับ
<laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งนะคะว่าเลข ปู่องค์ดำกับเลขลูกกอกแมวจะตรงกันบ่นะคะแต่ว่าถ้าตรงกันนี่โอกาสตัวเลขที่จะมานี่ 100% เลยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวคอยมารอลุ้นตัวที่3 นะครับ
เพราะว่าเป็น
มารอลุ้นกัน
ความศรัทธานะคะท่านผู้ชม ความเชื่อความศรัทธานะคะ ให้โชคให้หมานสุผู้สุคนเด้อ ร่วมเฮ็ดบุญนำกันนะคะ กับปู่องค์ดำกับลูกกอกแมวเนาะพี่น้องเนาะขอให้เลขตรงกันนะคะ วันนี้เจ๊ตังก็จะไปแห่ช้างเหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวเลขของแห่ช้างเมื่อวานนี้เจ๊ตังฝาก FC ไว้เนาะเจ๊ตังชอบตัวเลข5005นะคะ เพราะว่ามันลงท้ายด้วยจุด5.50สตางค์นะคะจุด50ของคุณท่านเลขยังก็250
250
เป็นตัวเลขที่ตรงกันกับไอ้ข่อยแห่สร้างเมื่อวานข่อยไปจับเอาตัวสุดท้ายอ่ะ50นะคะตำลาว
ปูดำนะครับ เลขมันตรงกันยังแม่นบ่
ตัวได้บาท
เป็นเลข0
บ่เป็นสองวะเนาะ <laughs> สอง
เดี๋ยวมาเราลุ่นตัวที่3นะครับ
ไม่ใช่ศูนย์หรอ
ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ
มันคล้ายๆสองไหมลูก เนาะ เลขหาบ
เลข6กับเลข9โอ้ยบ่เพิ่นบ่ให้เรื่องล่างเด้อให้ชัดเจนเนาะ บ่ได้ให้เรื่องล่างจักเทื่อได้ 26 26แหละตัวที่สาม
ถ้าเป็นเลข0ตรงกับปงอูดำด้วย20
ว่าสอง
คิดว่าเป็นเลข0
สองแน่นอนเนาะลูกเพราะว่าโหมันคือเดียวเนาะ
บ่สองก็สาม
เมื่อกี้
ถ้าไม่สองก็สามเนาะ
สาม
แปด 0581
ลูกเนาะ ค่ะ
จะตรงกันเลยกับองค์ปูดำ
เป็นไอ้บ้านเพิ่นเขากันเนาะ
แม่นครับ
สามลูก
เออคือว่าสามอยู่
<laughs> สามวะ
แล้วนอนรับ นอนแล้วเฮ้ยไปบ้านน้ำเลขอันเดียว
เนาะ
สาม
ซักผ้า เลิกว่าสิ
เอ๊ะสาม
เช้ามาหลุดว่าเป็นเพิ่นบ่สำบาย
สาม
263
263แม่สวยเนาะ63
เลขงามอยู่พี่น้องเลขงามอยู่263นะคะ สำหรับตัวเลขนะคะมาแล้วนะคะ
บ่ฝันคืนเมื่อวานนี่นะบ่ฝันเกี่ยวผู้เมียจักเทื่อบ่บ่อยู่นี่หลายๆปี
ขอให้โชคดีด้วยครับเดินในวันพุธนะครับวันพุธนี้ก็ขอโชคดีนะครับ สาธุเด้อลูกเด้อก็ขอให้ได้ทั้งอาทิตย์นะครับ FC ท่านใดนะครับที่มาติดตามนะครับก็ขอให้โชคดีทั้งอาทิตย์นะครับเพราะว่าวันจันทร์ได้แล้วนะครับ8558นะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของลูกกอกแมวนะครับให้ดังไปทั่วประเทศนะครับ แล้วยาวไปถึงประเทศลาวนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อแต่เพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับ263นะครับ
362ก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะตัดเล่นได้นะคะ6226นะคะ แล้วก็6336 3223อย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะคะ วันนี้ขอให้แตก3ตัวนะคะท่านผู้ชม เอาเด้อพี่น้องเด้อขอให้แตก3ตัวนะคะ
ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ263 362นะครับก็อย่าลืมตัดวิครับเด้อ26 63 36และ2332นะครับผู้ใดเข้ามารับชมกับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับตำราวันนี้นะครับ
น้องข้าวทิพย์สรุปตัวเลขหน่อยค่ะเห็นเป็นตัวไหนคะ
กับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ
263 จ้ะ
263นะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องข้าวทิพย์จุดนะคะ
ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณ FC สายบุญทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญ
แล้วก็ สรุปตัวเลขนะคะเป็น 263นะคะ
ซื้อหัวอาหารให้กับทางแมวของคุณป้ารำนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์
ปลาลามมาเบิงกระดูปลาลาม
ทุกการติดตาม
มาเบิงแล้วแล้ว
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อ
ต้องให้เอากุ้งได้ลูก
อ่ะดูหน่อยค่ะ
263
งามบอ
งามแท้อันนี้
2
สวยมากเลย
งาม
สวยไหมคะ
6263 เอาจักบาทก่อนนะ
6 2 3
ป้าวงจันทร์ก็ถูกนะเขาที่บอก
ค่ะ
อันเห็นเลขอยู่เด้
ฮะ
เห็นเหล็กอยู่สิ
ฮะ
สวยมากมาดูเลย
เห็นเลขอยู่ไสลูก
บ่ว่างที่ที่ตื่นมาที่ฝันว่าเลขที่ออกมา
ฮะ
ตัวไหน
ออกไปเลย
92ที่หลนลูกมาเขียน
ฮะ
เนี่ย
ไว้ในโน้ตแต่ว่า
แต่ว่าเลข 6กับเลข9ตัวเดียวกันนะน้องทิพย์
ใช้ตัวไหนไว้ในโน้ต
นี่ที่เอาลงในโน้ตว่างอัน
ตัวเลข6 กับเพิ่นฝันว่าเลขออก
โอ้อีลาฝัน
ว่าง
92
ก็
6:56
หืม
นั่นนะ
ที่เขา
เลข6 กับเลข
เพิ่นฝันมองขึ้นนี่
เปิดบอ
9ตัวเดียวกัน
อ๋อ
มันตื่นไหม
นะ
ข้าวทิพย์ฝันว่าจังใดก็ลูก
ฮะ
บ่ที่อันที่ฝันว่าที่ถือเลขคืออย่างนี้แหละที่ซื้อเลขแล้วมันหลออกอัน92
อันนี้ผัน 62
ที่หลนลูกมาเขียนไว้
เปิดเขียนไว้ใน
ว่า
เมื่อ
โน้ต
จะซื้อรัฐบาล
คืนนี่บ่ครับฝันเมื่อคืนนี่บ่
ว่างที่ว่ามันสิตื่นนี่
ว่างสิตื่น
อ๋อมัน
นั่นมาไว้ในโน้ตมันอยู่
ก่อนจะแจ้งนี่ เพิ่นบอกว่าจังไดก็ครับ
ว่าจะได
โอ้ที่ฝันว่าที่อันซื้อเลขมันหลมาออกอัน92ที่หลบ่ถึง
ค่ะ โอ
มัน้มาออก92ที่ไปซื้อตัวอื่น
ไปซื้อตัวอื่นเลขผันมาออก92บัดนี้น้องทิพย์มาจุดธูป ก็เลยได้เลขหยังลูก
อัน263
263 6กับ 9ตัวเดียวกันเนาะ
ปีนหัวเนาะ เออปีนหัวลงเนาะ
แสดงว่าเพิ่นให้ตัวนี้
เออ
ตรงกับความฝันพอดีเลยเนาะลูกเนาะ
แต่ว่าอย่าซื้อหลาย
โศกๆมันสุขสุขคนเด้อพี่น้องนะคะ
ยานมันบ่ออกมันสิเคลื่อน
บ่เคลื่อนแม่บ่ซื้อนำนะ
ปลาล่ามเห็นเป็นตัวใดค่ะ
263
263ย้ำตัวเลข 263 6 กับ 9ตัวเดียวกันนะคะก็อย่าลืม62กับ92ได้นะคะ
เด้มือเราควักแถพุ่นเราไปควักมา
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์น้องข้าวทิพย์ขอบคุณหลายๆค่ะปลารามขอบคุณค่ะ
ปังปัง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ